เรื่องเล่าจากเพื่อน บ่อน้ำกลางป่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผีครับไม่มีผี และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า คือผมฟังมาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ นานแล้วด้วยคิดว่าแปลกดีเลยเอามาแชร์กันครับแค่บอกไว้ก่อนเฉยๆเพื่อบางคนฟังจบแล้วไม่ชอบเรื่องนี้เลยก็ได้ ตัวผู้เขียนมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับชื่อบอย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วครับแต่สมัยเรียนด้วยกันมันเคยเล่าให้ผมฟังว่า มันจะได้กลิ่นหนึ่งตลอดเวลาซึ่งมันบอกว่าเป็นกลิ่นของป่า ป่าดงดิบแห้งๆใบไม้แห้ง ดินแห้งๆอะไรประมาณนี้ครับ แรกๆผมก็ไม่เชื่อ แต่คิดดูดีๆมันก็แปลกนะครับ ถ้ามันจะแต่งเรื่องอำผมทำไมต้องเป็นเรื่องนี้ เรื่องผีก็มีเยอะแยะ บวกกับทุกครั้งที่มันเล่ามันจะดูจริงจังมาก แล้วก็ไม่เคยเห็นมันเล่าให้คนอื่นฟังเลยนอกจากผมผมก็เลยเชื่อว่ามันอาจจะได้กลิ่นนั้นจริงๆมันเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังครั้งแรกตอนผมถามถึงที่มาของกลิ่นครับ ขอย้ำนะครับถึงจะไม่ใช่เรื่องผีแต่ก็จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ บอยเป็นลูกอีสานครับมีพ่อทำงานเป็นครูอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดมหาสารคาม ส่วนแม่เสียแล้วเพราะโดนรถชน บอยเล่าว่าเมื่อตอนมันเป็นเด็กน่าจะประมาณประถมปลาย ในช่วงเสาร์อาทิตย์หรือช่วงวันหยุดยาวพ่อมันก็จะพาไปหาของป่า หาล่าสัตว์อะไรพวกนั้น แรกๆก็ปกติดีแต่พอวันหนึ่งเหมือนของป่าจะหายากขึ้นเรื่อยๆพ่อมันเลยพาเดินเข้าป่าลึกขึ้นลึกขึ้นจนพากันหลงทางบอยกับพ่อเดินหาทางออกอยู่นานก็ไม่เจอสักที จนพอใกล้ค่ำและทั้งคู่เริ่มท้อแท้ บอยก็หันไปเจอบ่อน้ำหนึ่งครับตั้งอยู่กลางป่าเลย บอยบอกผมว่าบ่อน้ำที่มันเห็นมีขนาดไม่ใหญ่มากครับ พอเข้าไปดูใกล้ๆจะมีลักษณะเหมือนคนเคยมาขุดเอาไว้ มีน้ำเต็มบ่อมีคันดินเป็นเนินเตี้ยรอบบ่อเหมือนบ่อเก็บน้ำปกติ แต่ที่แปลกคือน้ำใสมากๆใสจนมองเห็นก้นบ่อครับ ซึ่งบอยบอกผมว่ามันค่อนข้างลึกมากด้วยและอีกอย่างที่แปลกคือไม่มีปลาหรือสัตว์น้ำสักตัวน้ำนิ่งมาก ซึ่งปกติถ้ามีปลามันจะขึ้นมาจิบน้ำเป็นระยะระยะ แต่นี่คือใสและนิ่งจนน่าแปลกใจนะครับ ด้วยความที่ใกล้จะมืดทั้งบอยและพ่อก็หิวน้ำมากๆน้ำที่เตรียมมาหมดไปนานแล้ว พ่อของบอยก็เลยตัดสินใจทำเพิงพักเล็กๆตรงนั้น ตัดเอาไม้มาทำเป็นโครงหลังคาแล้วหาอะไรก็ได้มามุงแล้วก็ปูนอน เดี๋ยววันถัดไปก็หาทางออกใหม่ พ่อของบอยเป็นคนแรกที่ตักน้ำมากินดื่มสดๆจากบ่อเลยครับ ไม่จุดไฟต้มฆ่าเชื้อหรืออะไรเลยแล้วก็ตักมาให้บอยกินด้วย บอยตอนนั้นคือยังเด็กมาก เลยเชื่อพ่อแล้วก็เอามากินแก้กระหาย บอยอธิบายว่าน้ำมันอุ่นๆนะครับแต่พอกลืนลงไปแล้วกลับรู้สึกสดชื่น ไม่เหมือนน้ำที่ไหนที่เคยกินมาก่อนเลยไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสแต่สดชื่นมาก พอดับกระหายลงได้พ่อของบอยก็พูดเหมือนติดตลกอะครับ พ่อบอกกับบอยประมาณว่าถ้าหาทางกลับบ้านไม่ได้ก็เอาที่นี่แหละเป็นบ้านซะเลย แล้วก็หัวเราะ สำหรับบอยตอนนั้นมันไม่ตลกครับ ติดแงกอยู่ในป่าไปไหนไม่ได้ แต่บอยคิดว่าพ่อน่าจะหาทางไม่ให้บอยรู้สึกกังวล เลยไม่คิดอะไรมาก เช้าวันต่อมาบอยตื่นขึ้นมาก็รู้สึกร้อนๆรู้ตัวอีกทีคือพ่อมีไข้ขึ้นสูงมากๆสูงจนบอยที่นอนอยู่ข้างๆรู้สึกได้นะครับ บอยบอกผมว่าพ่อนอนตัวสั่นงกๆแล้วหายใจหอบแบบถี่มากๆสักพักบอยก็ได้ยินเสียงพ่อพยายามพูดอะไรสักอย่าง พอตั้งใจฟังดีๆจะจับใจความได้ประมาณว่า ขอน้ำกินหน่อย บอยไม่มีทางเลือกนอกจากจะไปตักน้ำมาแล้วค่อยๆลินใส่ปากพ่อ จากนั้นบอยก็นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆด้วยความเป็นห่วง เอาแต่คิดตลอดว่าไข้ขึ้นเพราะอะไร ทำไมบอยไม่เป็นอะไรเลย ไม่นานพ่อของบอยก็ค่อยๆพลิกตัวแล้วคลานออกไปจากเพิงอย่างช้าๆ คือเอาแขนคลานนะครับลากตัวออกจากที่นอนบอยถามว่าพ่อจะไปไหนแต่พ่อก็ไม่ตอบ พ่อค่อยๆคลานไปเรื่อยๆจนถึงขอบบ่อพอไปถึงก็ใช้โงกหน้าเข้าไปแล้วเอาลิ้นเลียกินน้ำเหมือนสุนัขเลยครับบอยบอกผมแบบนั้น บอยได้แต่ยืนมองอยู่ห่างๆสงสัยพ่อจะหิวน้ำมั้ง บอยไม่คิดอะไรมาก แล้วอยู่ดีๆพ่อของบอยก็เอาแขนทั้งสองข้างดันตัวเองลงไปในบ่อนะครับ มันเกิดขึ้นเร็วมากจนบอยไม่ทันตั้งตัว พ่อมันลงไปในบ่อและจมหายไปคือหายไปจริงๆครับ บอยเล่าให้ฟังว่าน้ำใสมาก แต่มองหายังไงก็ไม่เห็นพ่อเลยราวกับอยู่ดีๆก็หายวับไปภายในพริบตา บอยร้องตะโกนเรียกพ่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผิวน้ำกลับนิ่งเหมือนเดิม บอยพยายามเดินรอบบ่อเพื่อมองหาพ่อ แต่ไม่เจอสัญญาณอะไรเลย สิ่งมีชีวิตสักตัวก็ไม่เห็น บอยกลับมานั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ที่เพิงพักไม่กล้าลงไปในบ่อเพราะยังว่ายน้ำไม่แข็งกลัวจม เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแต่ผิวน้ำก็ยังไม่เคลื่อนไหว บอยร้องไห้แล้วก็ร้องไห้อีกเอาแต่คิดว่าพ่ออาจจะไม่กลับมาแล้ว ที่แปลกจริงๆมันอยู่ตรงนี้ครับ บอยเล่าว่าสักพักก็มีปลาช่อนตัวเล็กๆกระโดดขึ้นมาจากบ่อ แล้วมาดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ตรงหน้ามันเลย ทำให้บอยรู้สึกงงว่ามันมาจากไหน และที่ยิ่งไปกว่านั้นคือสักพักมือของพ่อบอยก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วเกาะขอบบ่อไว้ บอยลุกขึ้นเดินไปดูก็เห็นพ่อตัวเองค่อยๆดันตัวขึ้นมาจากบ่อ พอขึ้นมาได้ก็คลานกลับไปนอนในเพิงพักที่เดิม ไม่พูดไม่จาใดๆทั้งสิ้น ทั้งทั้งที่บอยพยายามปลุกแล้ว แต่พ่อมันก็เอาแต่นอนอยู่ตรงนั้นยังหายใจอยู่แต่ไม่ตอบสนองอะไรเลย ทำให้บอยไปไหนไม่ได้เพราะต้องอยู่เฝ้าพ่อและไม่รู้ทางออกจากป่า ด้วยความหิวบอยเลยเอาไม้ขีดมาจุดไฟแล้วเอาปลาช่อนตัวนั้นไปปิ้งกินตามที่พ่อเคยพาทำ จากนั้นก็เอาเนื้อปลาครึ่งหนึ่งเก็บไว้ให้พ่อกินตอนตื่น แต่พ่อก็ไม่ตื่นจนกระทั่งเช้าวันถัดไป เชื่อไหมครับบอยบอกผมว่ามันอยู่ในป่านั่นหกวันเต็มๆ ทุกเช้าพ่อมันจะนอนตัวสั่นจับไข้สูงตัวนี่แดงไปหมดเลย แล้วก็เหมือนวันแรกพ่อมันจะชี้นิ้วไปที่บ่อน้ำคล้ายบอกเป็นในๆว่าจะขอน้ำกินบอยก็ต้องไปตักน้ำมาให้พ่อแล้วก็เอาเนื้อปลาที่เก็บไว้ให้พ่อกินด้วย หลังจากได้กินพ่อมันก็จะคลานออกมาจากที่นอนแล้วลงไปในบ่อหายไปสักพักก็ขึ้นมาใหม่พร้อมกับปลาตัวหนึ่ง ปลาจะกระโดดขึ้นมาก่อน มีปลาหมอบ้างปลาตะเพียนบ้างตัวไม่ใหญ่มาก แรกๆบอยก็พยายามห้ามพ่อไม่ให้ลงไป แต่ก็สู้แรงพ่อไม่ไหว และตลอดหกวันที่ติดอยู่ในป่านั้น พ่อของบอยไม่พูดอะไรเลยสักคำจนทุกอย่างกลายเป็นเหมือนกิจวัตร บอยมีหน้าที่เอาปลาไปปิ้งกินแก้หิวเก็บเนื้อส่วนที่เหลือไว้ให้พ่อมันต่อไป แล้วพ่อก็ลงไปเอาปลามาให้ใหม่ คลานกลับมานอนใหม่วนไปเรื่อยๆแบบนี้ ผมเชื่อว่าถ้าคุณเป็นผมพอฟังถึงตอนนี้คุณต้องไม่เชื่อบอยแน่ๆ ผมก็เป็นแบบนั้นครับ ได้ยินจากปากมันครั้งแรกเลยบอกว่ายังไงก็เรื่องแต่งมันต้องหลอกผมแน่ๆ แต่มันก็ยังเป็นเพื่อนสนิทผมอยู่ ผมเลยรักษาน้ำใจแล้วคอยฟังสิ่งที่มันเล่าหวังว่าถ้ามันแต่งเรื่องต้องมีสักวันที่มันเล่าเรื่องไม่เหมือนเดิมแน่ๆ แต่ก็ไม่ มันยังคงยืนยันคำเดิมว่าเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นกับมันจริงๆแต่ถ้าไม่สนิทกับมันจริงๆมันก็จะไม่เล่าให้ฟัง บอยเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังเกือบร้อยครั้งแล้วรายละเอียดทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมทุกครั้ง ที่ผมคิดว่าแปลกที่สุดของเรื่องนี้คือตอนที่บอยเล่าให้ฟังว่าพ่อมันมีลักษณะเปลี่ยนไป คือสีผิวของพ่อมันจะแดงขึ้นเรื่อยๆทุกวัน แล้วพวกเส้นเลือดก็จะบวมปูดขึ้นมามองเห็นเป็นสีออกม่วงๆและทุกเช้าบอยรู้สึกได้เลยว่าพ่อมันจะมีไข้สูงขึ้นกว่าเช้าวันที่แล้วตัวก็จะสั่นแรงขึ้นหายใจหอบหนักขึ้น แต่หลังจากได้กินน้ำก็จะพาตัวเองคลานออกมาจนได้ บอยบอกว่ารู้สึกกลัวมากว่าพ่อจะเป็นอะไรไป ทุกคืนได้แต่หวังว่าตื่นขึ้นมาจะไม่พบพ่อตัวเองนอนกลายเป็นศพอยู่ข้างๆคือพอถึงตอนนี้ผมสังเกตเห็นว่าบอยมีน้ำตาคลอเบ้าอยู่ แล้วเสียงก็ฟังดูเศร้าๆผมเลยไม่คิดว่ามันจะแต่งเรื่องขึ้นมาเอง เพราะอย่างที่ผมเคยบอกไว้เรื่องผีสางต่างๆแถวนั้นก็มีเยอะแยะ ทำไมต้องเป็นเรื่องนี้ ผมก็ทำได้แค่ปลอบมันไม่ให้ร้องไห้แค่นั้น บอยยังบอกอีกว่าทุกอย่างเลวร้ายที่สุดในคืนของวันที่หก คืนนั้นพ่อของบอยไม่มีไข้แต่ทั้งตัวบอยใช้คำว่าเรืองแสง คือบอยอธิบายว่าผิวพ่อมันมีสีแดงและส่องสว่างแบบน่ากลัวมาก คือเหมือนหลอดไฟหรือโคมไฟอะไรพวกนั้นนะครับ แสงเรืองในความมืด ทั้งคืนบอยพยายามตื่นมาเป็นพักๆเพื่อเช็คว่าพ่อยังหายใจอยู่หรือเปล่า แต่เชื่อไหมว่าทุกอย่างปกติดีหมดตัวไม่สั่นไม่ร้อนหายใจปกติ ติดแค่อย่างเดียวคือสีผิว ทีนี้ด้วยความเหนื่อยล้าหรืออะไรสักอย่างบอยเล่าว่ามันผลอยหลับไปตอนไหนไม่รู้ แล้วตื่นมาอีกทีตอนเช้าในเช้าวันที่เจ็ดมันบอกว่าเห็นพ่อกลับเป็นปกติแล้วสีผิวกลับมาเหมือนเดิมไม่มีไข้ไม่เป็นอะไรเลยแค่นอนอยู่เฉยๆยังหายใจอยู่ปกติ บอยลองปลุกพ่อแล้วแต่ไม่ยอมตื่น สายๆมันก็ออกไปเดินเล่น ตอนนั้นแหละครับที่มันเล่าว่าเห็นกลุ่มชาวบ้านนับสิบคนเดินมาเหมือนออกตามหาบอยกับพ่อครับ บอยก็เลยวิ่งเข้าไปหาพอพวกนั้นเห็นบอยก็รีบเข้ามาหาเช่นกันด้วยท่าทีตื่นเต้นดีใจ น้าข้างบ้านบอยรีบวิ่งมากอดและอุ้มบอยขึ้นสักพักบอยก็โดนลุมถามคำถามต่างๆนานา ด้วยความที่เป็นเด็กบอยเลยเอาแต่บอกให้ไปช่วยพ่อแล้วชี้นิ้วตรงที่พ่อนอนอยู่ ในตอนนั้นเองชาวบ้านทุกคนมีสีหน้ากังวล แล้วน้าที่อุ้มบอยก็พูดกับบอยว่า เป็นภาษาอีสานแต่ผมแปลให้แล้ว ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรห้ามหันไปมองข้างหลังเด็ดขาด ชาวบ้านพากันพูดประโยคนี้ให้บอยฟังซ้ำๆขณะที่น้าข้างบ้านพาบอยเดินออกมาจากตรงนั้น ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรห้ามหันไปมองข้างหลังเด็ดขาด บอยเล่าให้ผมฟังว่าในตอนที่ถูกพาตัวออกมา มันได้ยินเสียงพ่อเรียกชื่อมันจากข้างหลังเรียกให้มันไปหาอะไรทำนองนั้น เป็นครั้งแรกในรอบหกวันที่บอยได้ยินเสียงพ่อแต่พอจำได้ว่าถูกห้ามไม่หันไปมองบอยก็เลยไม่หันไปมอง จากนั้นไม่นานบอยบอกว่าแบบนี้ครับ มันบอกว่าได้ยินเสียงพ่อร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวดเหมือนพ่อกำลังทรมานอยู่นะครับ ร้องแบบกรีดร้องผสมร้องไห้ ได้ยินเสียงสะอื้นด้วยแล้วก็ได้ยินประโยคนึงชัดเจนมากครับว่า เอาลูกกูมาเอาลูกกูมา พ่อมันตะโกนด้วยน้ำเสียงที่เหมือนจะขาดใจนะครับ บอยตะโกนเลียนแบบให้ผมฟัง และตอนที่ผมฟังมันเล่าคือน้ำตามันไหลออกมาแล้วครับผมนี่พูดไม่ออกเลยบอยเล่าว่าตอนได้ยินเสียงพ่อร้องแบบนั้นมันร้องไห้เลยครับ น้าที่อุ้มมันอยู่พ่อเห็นว่าบอยร้องไห้ก็เอาบอยลงแล้วเอามือปิดหูมันไว้ไม่ให้ได้ยินจากนั้นน้าก็พาเดินโดยเอามือสองข้างที่ปิดหูบอยล็อกหัวมันไว้ ไม่ให้หันกลับไปมองข้างหลังบอยบอกว่าหลังโดนเอามือปิดหูทำให้เสียงพ่อเบาลงแต่กลับฟังดูทุกข์ทรมานมากขึ้นเรื่อยๆบอยร้องไห้ไม่หยุดขณะที่น้าคนนั้นพาเร่งฝีเท้าขึ้นเรื่อยๆภาพสุดท้ายที่บอยเห็นคือกลุ่มชาวบ้านอีกสิบกว่าคนวิ่งกูกันเข้ามา แล้วทันใดนั้นเองทุกคนก็ล้มฟุบลงไปกองพื้นทีละคนทีละคน ตามมาด้วยน้าคนนั้นที่จูงแขนบอยอยู่แล้วบอยก็เหมือนหมดสติไปด้วยเช่นกัน เพราะมันบอกผมว่าหลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้แล้ว บอยรู้สึกตัวอีกทีก็ตื่นขึ้นมาบนฟูกที่บ้านมีพ่อนั่งอยู่ข้างๆพอมันได้สติลุกขึ้นนั่งพ่อก็เอาน้ำให้กินแล้วบอกว่ามีอะไรให้ดู บอยตามพ่อไปที่หลังบ้านก็เจอกับบ่อน้ำที่เหมือนกับบ่อในป่านั้นเป๊ะเลย ในตอนนั้นเองที่บอยถามพ่อว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อก็เล่าว่าในวันที่ไปหาของป่าบอยไปกินน้ำในบ่อกลางป่าแล้วหมดสติไปกลายเป็นเจ้าชายนิทราหกวันเต็มพ่อมันพากลับมานอนที่บ้านมีญาติเข้ามาดูอาการไม่ขาดสาย วันนั้นพวกญาติฝ่ายแม่มันก็มาด้วยทุกคนต่างดูดีใจมากที่เห็นบอยฟื้นขึ้นมา บอยบอกว่าช่วงนั้นรู้สึกสับสนไปหมดว่าอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นความฝัน แต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดบอยบอกว่าถ้าเป็นฝันก็เหมือนจริงมาก แต่ที่บอยรู้สึกได้จริงๆก็คือกลิ่นของป่าแห่งนั้นที่ยังติดจมูกมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครได้กินเลยยกเว้นมันคนเดียว ช่วงแรกๆมันยังไม่ชินเหมือนทุกครั้งที่มันหลับตามันจะรู้สึกเหมือนกับไปติดอยู่ในป่าอีกครั้ง แต่ตอนนี้ก็ผ่านมานานมากแล้วมันก็เลยอยู่ได้ไม่เป็นปัญหาอะไร บอยยังถามพ่ออีกว่าบ่อน้ำหน้าบ้านนั้นเอาไว้ทำอะไร พ่อมันก็บอกว่าเอาไว้เก็บน้ำไว้กินไว้ใช้เอาไว้เลี้ยงปลาด้วย พ่อมันบอกว่าหลังไปเจอบ่อน้ำในป่าที่ระดับน้ำคงที่ตลอดทั้งปีเลยเอามาทดลองขุดดูพอฝนมาน้ำก็เต็มและหลังจากนั้นก็ปรากฏว่าน้ำไม่ลดอีกเลยต่อให้แล้งแค่ไหน พ่อมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมลักษณะของบ่อก็คือน้ำใสมากๆมองเห็นปลาเป็นตัวๆเลยไม่เหมือนบ่อในป่านั้นและลองเอาไปต้มกินดูแล้วก็รสชาติปกติดีไม่เป็นอันตรายเหมือนน้ำในป่า บอยโตมากับบ่อน้ำนั่นกินน้ำจากมันอาบน้ำจากมัน กินปลาที่เลี้ยงไว้นั้นแรกๆก็ไม่ชินแต่อยู่ไปสักพักก็ดีขึ้นเอง สมัยเรียนบอยชวนผมไปบ้านมันด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูบ่อน้ำแต่ผมก็ไม่มีโอกาสไปสักทีไม่รู้ว่าทุกวันนี้บ่อนั่นมันจะยังอยู่ไหม ผมกับบอยยังติดต่อกันอยู่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะหาทางไปเยี่ยมบ้านมัน หรือไม่ก็ตอนมันกลับบ้านเดี๋ยวฝากมันถ่ายรูปบ่อน้ำนั้นมาให้ดูด้วยถ้ายังอยู่นะ ทุกวันนี้ตอนโทรคุยกันมีหลายครั้งที่บอยเล่าให้ฟังว่าสมัยเด็กๆหลังฟื้นขึ้นมามันเคยฝันติดต่อกันว่ามันยังติดอยู่ในป่ายังออกไปไหนไม่ได้มันเล่าให้ผมฟังว่าในฝันนั้นพ่อมันกลายเป็นคนเรืองแสง คือทั้งตัวเป็นสีแดงเรืองแสงเหมือนที่เคยเล่าให้ผมฟัง แต่สว่างกว่ามากๆเหมือนพวกยอดมนุษย์อะไรพวกนั้น ในฝันพ่อมันยืนอยู่ข้างหน้าบ่อน้ำแล้วบอกมันว่าอยากได้อะไรให้สั่งเลยเดี๋ยวเอามาให้มันก็ขอทุกอย่างเลยตั้งแต่ของเล่นยันอาหาร และในฝันทุกอย่างที่มันขอจะลอยขึ้นมาจากบ่อน้ำราวกับเป็นประตูมิติอะไรสักอย่าง แม้แต่รถยนต์ก็เคยขอมาแล้วแล้วก็มีรถขึ้นมาจากน้ำจริงๆด้วย มันบอกผมว่ามันมีความสุขมากทุกครั้งที่ฝันแบบนั้น เป็นติดต่อกันเกือบปีแล้วก็ค่อยๆหายไป ผมไม่รู้ว่าเรื่องแนวนี้จะถูกจริตใครบ้างแต่สำหรับผมแล้วผมค่อนข้างเชื่อว่าในตอนนั้นบอยไม่น่าจะโกหก สิ่งที่ผมสงสัยคือมันเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดที่บ่อน้ำจะมีน้ำระดับเดิมตลอดปีไม่ลดลงเลย ต่อให้ฝนตกน้อยแค่ไหน และเรื่องที่มันได้ไปเจอมาเป็นความฝันจริงๆหรือเปล่ามีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรพวกนั้นที่พอจะอธิบายเรื่องนี้ได้บ้างไหม หรือทั้งหมดมันจะไม่มีอะไรเลยเป็นแค่เด็กประถมคนหนึ่งที่นอนหมดสติไปหกวันและมโนเรื่องทั้งหมดขึ้นมาเอง สำหรับผมแล้วไม่ว่าจะทางใดก็ตามล้วนเต็มไปด้วยคำถามมากกว่าคำตอบ ลองนึกดูเล่นๆว่าถ้าคุณเจอแบบบอยคุณจะเลือกที่จะเชื่อแบบไหน ผมได้ขออนุญาตบอยแล้วว่า จะเอาเรื่องนี้มาเล่าในพันทิปตราบใดที่ไม่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวข้องกับเจ้าตัวหรือหมู่บ้านที่บอยเคยอยู่ก็เรียบเรียงอยู่นานพอสมควรครับ ทุกวันนี้บอยก็ยังพอจำได้เท่าที่ได้ฟังไปนั่นแหละครับ เรื่องมันเกิดขึ้นมานานมากๆแล้ว คิดเห็นอย่างไรเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆครับที่ฟังจนจบสวัสดีครับ